พี่ผือเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างให้เรา ด้านความเชื่อ ด้านการขยัน ด้านการถ่อมใจ ด้านการรับใช้ และด้านการดูแลครอบครัวอย่างดีนะครับ สองสามีภรรยาดูแลลูกด้วยความยากลำบาก ตอนนั้นยากจนจริงๆนะครับ ต้องขุดเผือก ขุดมัน เพื่อดูแลลูก พี่ผือก็ได้สอนและอบรมให้ลูกๆขยันและอดทน ทุกปีเดือนธันวา พี่ผือจะพี่ผือกับพี่พี จะเป็นดารา เราจะให้เวลาพี่พีพี่ผือคนละสามสิบนาที อบรมพวกเราทุกปีนะครับ และทุกปีจะมีคำกำชับใหม่ๆจากพี่พีพี่ผือ แต่ปีนี้ไม่มีแล้ว
တနည်းရိုင်းနေနေပဟဲဝဒလတသွားခိုနော်တသွားခိုလအုံကွယ်ပဟဲခုလဝဒပတရဒိုချလအဖောအပါမနော်လာစုကွေတာအဝဲစုကွေတာတနီအိုဝဒခေါစီဒခီနီမနော်တနည်းရိုင်းလတသွားခိုဒပကတိဘဝဒဒပွားတိဖဟဲဝဒဒဒူဒထလကဟဲခုလပါလကဝဒပဖူလာဒေဟခိုလောမနော်လတတာအမနီတနီညာဤပဲဒေါ်လဘဒပွားတိဖာမနော်ကတိဘဝဒတော့ပကဟိဟိဘာတကိုဝဒပတရဒိုချလွဲဖောမနော်တနီညာဤလာဝတိဟိဖိုခေါဖိုနေမေဝဒတာလောတာအမနီလပါကစုကွေတာမနော်ခုတရနေရဲတော့တဲတော့ပွားတီကိုတေဖာလာဘကဟိတဟိဘာကိုပတရချလွဲဖောအာအာမနော်ဒီတော့ဝဲကိုတော့တာထောကေဘခဆုမညာမနော်လဲအတဖီတမအပူအကောနေလောမနော်တနီပကလေကွာကဒါကေဝဒလအပါအတတီအသောအသောခေါလောမနော်တဘလ။
ตับหรือตาผู้ จะปื้อจะแว่จะโมจะป้าจะนอจะจอจะปลากันยอจะปลากันลือโกกะเออ อาปูเกดจะป้าซาสมูหาทอดอพาเตียนอโคดอนอสาเกอุยวาลี และตาเนี่ยโคจะจิบลือจะปื้อจะแว่เลอะละวะเนาะแฮอุญญาแล้วก็เคลแล้วก็ปูแล้วแฮเตือกลาเซอคอเจแล้วเซอคอเจกลาเซอคอเดอพอกลัวเนาะพอกลัวตื้อบลาเลอะจอละวะเนาะแค่เราพาเราก็อีเนี่ยลากโทนเนี่ยแต่เยอะได้ปะแล้วตอนนี้คนจะสิบเลยแกปุยจะแวกโกกาลาบาคาเดจะผูพัดดูกายเกอุกจายวาเนาะพูดกายแกปะบายวาเลอุกเว เดมายวาตาลาคอทีเนาะกเนี่ยศาสมูหาดลีดอพาเตแกปะเมวดาปกเอยวาดอมายวาตาดอลอคุกละขีเนตาลอทุลออยู่นมีบะแล้วตาเนี่ยโคเกตแล้วปกมายวาตา เมวีดอดปกเกที่ละสาเดกจายวาดอปกเกมาเดกคุพาลเนาะแล้วตาในคนสิบลินาโกกาลาจีลาบุลจอเตก็แล้วก็เคลแล้วก็สุเลแล้วเอาช่อช่วยมาเจอแล้วตาลอพีอีเมเกจาระเลตาโอตาโอตาลอตาแกลตาปูตาพอเคจิบลือดอยแล้วก็เคลเสปาพอกวเมเกเสปากรูปโตพทาพลแล้วกรูเจเมเกเจลอเลือลอโปเนาะแล้วตาเนี่ยคนจิบลือนาโกกาเดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทีมงาน K T G เนาะ ต่อปรับโพว่าโพซาได้แลเฮาก็ได้สระดุลไว้พอ ครอบครัวแล้วอัปปะเนาะ โตเลยบ้าคนนี้เด้อเลเฮกีเฮบาลสะเลโอสกีเตสกีสกอตเฮกีบาลสะลอ สอนอกซาก็เอดอซิบิซิโคไปสระดุลไว้พออันนอกซาดดุพอเทพออาตีอสกอดาอมกะพัตตีดบแค่ได้เชมอดก็ใส่ยาโกดนะก็โชเกนะเลนี่เต่ามูดนี่แกก็อ่า โดตันบิตพลปเวดาปลิปญอกอดปะอากาก่อนล้อเนาะ